บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ก็จะมืดมากเลยค่ะทุกคน อยู่ใกล้ป่าอ้อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วิสุพิตานะคะ กลับมาบ้านค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาบ้านตากับยายนะคะ พ่อกับแม่นะคะ อยู่บ้านสุคูนห้วยเกิง กุมภาวาปีนะคะ อุดรธานีนะคะ ก็เลยพากันมีเมนูเฮ็ดกับข้าวกินกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ากับข้าวมื้อนี้มีอหย่างแน่นะคะ ตอนนี้เราก็
ไก่ตัวที่สาม
ไก่ตัวที่3นะคะ2กับ3ค่ะทุกคน อันนี้คือเชือดมาใหม่ๆนะคะ <laughs> อันนี้คือซื้อมาค่ะทุกคน
นี่เชือด
หม้อแรกพันไปค่ะ
มาแข่งเบิดกันแซ่บ เบิดน้ำเบิดเองแต่งเลย ของเพื่อนยังไม่ได้ชิมอยู่ ไป
ดูพ่อของนางนะคะ กำลังเป็นคนดังค่ะ
คนดังขอลายเซ็นหน่อยพ่อ
พ่อขอลายเซ็นหน่อย เป็นคนดังนะคะ ดังไฟค่ะทุกคน
ดังไฟ
พ่อกำลังดังไฟนะคะกำลังจะย่างไก่กันนะคะ ตุ่มพร้อมย่างพร้อมค่ะ กับบรรยากาศยามแมลงแมว โอ้บรรยากาศยามแลงค่ะทุกคนค่ะ
เนี่ยเอาอยู่วะ เดี๋ยวไปเก็บข้าว
พ่อเราก็เหมือนแบบว่าเหมือนมาจากชนเผ่าใดเผ่าหนึ่งนะคะ <laughs> ดำไปใส่กันเลย ตากแดดไล่พ่อข่อย ขอถามแหน่ผู้ใดซื้อเสื้อให้พ่อเนี่ย อะไหนเบิ่งดูไผซื้อเสื้อให้พ่อ
เกี่ยวเล่นด้วย
เสื้อไผก็
เกี่ยวเอา
เสื้อเอาลิ้นบ่ อุ้ยเอาลิ้นเลือใส่เสื้อคือเด็กหน่อยแท้ โอ้ยเลยเอามาให้พ่อบ่ พ่อก็มักนะคะ เสื้อวัยรุ่นย่างมัก
เอามาให้ใส่กับใส่เลยกันแหละ
เรากำลังย่างไก่กันค่ะ ภาพบรรยากาศยามแลงนะคะ หมาก็สามารถจอดถ่ากินได้เลย ทำไปค่ะทำไป พ่อครัวนะคะต้มไก่รอบที่สอง ฟ้าเย็นยามแลง ฟ้าแดงยามเย็นค่ะทุกคน
หอมอะไร หอมอะไรไม่รู้แต่หอม นี่นะคะแต่
ก็มีกึบกึบนิดหน่อยนะคะกับน้องสาวนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมน้องอ้อนะคะ
เปิดไฟกันเลยกัน
ก็มีแขกมาหานะคะ เพื่อนๆ
หาบ้านไอ้กล่อง ห้วยไร่
เพื่อนๆมาหา
ย่างใส่
มีไส้ย่างด้วยเหรอ ใครอยากกินไส้ย่าง ทำไม่เป็น อะไร ตัวเธอมันยังไม่สุก ดู แมงเข้า แล้วก็ จะทำไส้ย่างกันนะคะ มีไส้ด้วย แล้วก็มีหุงสุกนะคะวันนี้ หุงสุกแล้วเราก็จะตำถั่วกันนะคะ ตำถั่วด้วยอันนี้มะเขือเราเก็บจาก สวนหลังบ้านค่ะทุกคน สวนหลังบ้านเมื่อเช้าพ่อเก็บไปแล้วนะคะอันที่เราเก็บ เรามาเก็บช่วงเย็นนะคะอันนี้คือเก็บตอนแรกได้ ยังเหลืออีกบักหลายอันนี้พ่อเก็บตอนเช้านะคะใส่ถุงไว้ แสดงว่ามันได้เยอะมากเลย เอาไผสิเฮ็ดบ่เป็นเด้อใส่อย่างเด้อ แล้วก็ได้ไส้มาแล้ววันนี้เราจะกินไส้กัน แต่จริงๆแล้วสุพิตาไม่ค่อยชอบกินเครื่องในนะคะมีคนบางคนอยากกินก็เลย ซื้อมาให้นะคะ น้องอ้อซื้อมา สุพิตาวันนี้อยากกินแค่ ต้มไก่แล้วก็ไก่ย่างนะคะ มีพี่เขาบอกว่า เขาไป เอาไก่บ้านมานะคะ ไก่นักมวยนะคะเขาบอกว่าเขาจะทำ ยังเกาะไก่อบฟางเหรอ
ไก่อบเฟียง
ไก่อบเฟียงนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ รอเบิ่งว่าสิได้กินบ่แต่ตอนนี้เราขอต้มไก่หม้อที่2ก่อนค่ะทุกคน
ตอนนี้ไปหาลักกันกระปิด
อะไรนะ
ไปหาลักปิด
ไปหาลักปีบอยู่ คนดังไปก็ดังไปนะคะ ทานขึ้นหน่อยจ้ะพ่อ ย่างจังสิบ่มันมีเตาใหญ่อยู่ว่าแม่นบ่พ่อ
นี่ โอ้
บ้านเราก็ติดป่าข้างหลังนะคะก็คือเป็น ป่าอ้อยค่ะทุกคนค่ะ อันก็จะข้างหลังก็เป็นสวนผักที่ถ่ายตอน วังแรงนะคะ พ่อเก็บบักเขือตั้งแต่เช้าแล้วมันบ่บักเขือ
เดี๋ยวมันก็เจ็บ
บ่ เอื้อยเก็บ พ่อก็มาเก็บดอกแค่ไปให้แม่ แสดงว่าพ่อแค่แม่มันบ่ <laughs> ได้กินบ่ด้อนี่เนาะ
นี่เราจะมันติด ข้ามติดเลย
จะบอกว่า
อะไรนะ
หม้อนี้ห้ามพลาดเลยนะ
ทำไม
มีพวงไข่ด้วย
มีพวงไข่ด้วยไหนดูสิ
ไม่ได้นะหม้อนี้ห้ามพลาดเลยนะ
มีพวงไข่ด้วยค่ะทุกคน อันนี้ไก่ แม่ไม้ อันนี้ไก่นักมวยนะคะ มีกิมจิด้วยค่ะทุกคนทำเอง คนทำให้กินก็ดูดิ โอ้โหดูข้างหลัง แผ่นหลังปานแป้นปีก
คือนักมวยปะ
เหมือนนักมวยมาก เดี๋ยวให้เขาทำให้เรากินค่ะทุกคน เพราะว่าเราทำไม่เป็นนะคะ เราทำกับข้าวไม่เก่ง เราต้องใช้หมอง ให้เข้าเจ้าเฮ็ดให้กิน หัวหมอจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ
อยู่หน่อยเดียว
อันนี้หม้อที่สองนะคะทุกคน
หม้อที่สองใส่เกลืออีกมันค่อยอันนั้นใส่เกลือใส่รสดี
ฟดบุ๊บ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 เลย
ผงชูรสเทออกใส่
อันนี้คือ
อันบ่นัว
เราจะทำไส้ย่างกันนะคะ อันดับแรกต้องเอามาต้มก่อนบ่
จ้ะ
ไม่รู้นะ เอามาต้มก่อน
มันคิดว่ามันจะได้บ่หยิบบ่หยังสำหรับว่า
รอกิน เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กัน ไก่ย่าง เปียงหนึ่ง ย่างเปียงหนึ่ง
ก็เพิ่ม
ย่างไก่นะคะ บรรยากาศ
เกลือมันเข้มของ อันที่เอาอันนี้คือหามาไว้หาว่า
ไก่ตัวไหน
นี่
เขาเจาะผ่านผ่าท้องมันแล้ว
กะละมังมึงน่ะถ่าใส่น้ำไก่มันเปื่อยลงมา
เขาผ่าท้องอ่ะ
ถาต้มถาต้มถาต้มถาเป็นน้ำอันนี้ถาเป็นน้ำซุปนี่
พร้อม มันพากัน
เสียบได้ที่บ่ละไก่
นี่ไหมซุปนี่กันแต่ว่าน้ำซุปมันเฮียเด้
เอาซุปเอา
หมอหัว
ฮะ
หมอหัวน้ำซุปเฮียเด้
ทิปหายแล้ว ปานฝรั่งหมอหัวหามือเอ้
น้ำซุปเฮียออกก็ได้
เอาหมอไหม
ย
แล้วอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
นั่นเด้หมอหนึ่งอันเด้
หมอหนึ่งมันกับบ่สุกแล้ว
เอาหมอหนึ่งบ่สุก
เบิ่งเนี่ยหมอหัวบ่นะ
หมอหัวน้ำซุปหายเลยเด้ น้ำซุปเฮียเลยอาจารย์เลยตัว
จานดาวเทียม
อาจารย์เลยตัวอาจารย์
ได้ละอัน
ส่วนอาจารย์
หมอก็เสียดอ่ะ
อาจารย์เนาะก็ได้
หมอหัวหมอโล
หมอหัวน้ำซุปเฮียเพิ่นเลยอาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์ก็ได้กัน
บอกเมียฝรั่งซื้อไม้นั่นนะ
อันนี้จวยเกียร์เข้ามาตัวนี้
โอ้ เขาบอกมันจะโคตรพ่อแก
อาจารย์ก็ได้เอาอาจารย์
แยกกับสวยไหมสลี
ขึ้นคอไปได้ไหมอาจารย์ก็ได้ว่าก็อาจารย์
แล้วไม่ใช่เจ้า
อาจารย์มาก็ได้
อย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
อยู่ปะมัดก็ได้มัดได้ปะ
อ๋อมีลวดบ่มีตอกก็ได้มัดเลย
อยู่มั้ง
คือบ่ตัดหัวถิ่มเนี่ยผู้ใดจะกินหัวมัน ผู้ใดเฮ็ดไก่วะจานต้อมบ่ คือว่าตัดหัวไก่ถิ่ม
เอามายังกันนะเอามายังกันนะ เอามามัดไก่เนาะ
มัด
เอามัน อ๋อใส่มัดไหน
แบบ แบบบานๆ
มันเคี้ยนี่
เอาใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ข้างในอย่าให้
ตายแล้วกล้องหวยไหลกูบ่มาแล้วก็เห็นจังซี่
มัดขาได้จ้ะ
มันค้างเนาะ
มัดขาไม่มี
มี
ต้องการกะละมังมันวะ
โอ้อยู่ไม่นอนเขียดิ
ยังก็ได้ที่มันเขา
เขียก็แตก
ได้ไปเอาปีบได้กับพ่อ
ให้มัดขวดให้มัดขวด มัดขวด
ผมใส่น้ำซุปไปมัน
มัดกับขวด ใส่ขวด
ขอบใจน้ำซุปก็แซ่บอยากย่างนัวเลย
ต้องเอาเสียกมากกว่า
สิไปเอาให้ที่เฮียน
เสียกกับไม่ ลวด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 อย่างเดียวลวดอย่างเดียวเนาะ
น้ำ ปีบเข้าบ่ได้
ขาด ไปออกไปเลยไปออก
ใครเป็นต้นคิดใครเป็นลูกคนต้นคิดนี่ อยากรู้ว่า
เดี๋ยวอ้อจะลงแล้วนะครั้งแรกของไก่อบฟาง
ต้องขุดหลุมอีกต่างหาก
ก็เห็นไม่ทานเนี่ยจะมาเกิดไม่ได้มันไป
เอาไก่เข้าไปในเป็นตัวเดี๋ยวมันสิเบยน้ำซุป
โอ้โหมีทำ
โอ้ย
เอาน้ำซุปน้ำบอก
เข้าไปขาทั้งนี้ เออนั่นแหละเอาสวมลง
ตัวมันหน่อยเนาะ ตัวมันนั่นตัว
นี่มันจะบ่ออกไป เอาสวมเข้าไปเลย
ลงไปเลยไปแล้ว
ฟังได้ว่าเขาลวด โอ้มันนั่งอยู่กัน เออ
ติด
ติดโตจังเลย
ได้เห็นเขาไก่ย่วงตัวใหญ่หรือแต่สิล่ะเอาเฟียกใส่โอ้ยไก่ย่วงเนาะมันตัวใหญ่สำคัญนะ
ไก่ย่วงมันก็ทั้งแดงหมดแล้ว
จันโอ้ย โอ้บอกว่าเลี้ยงหุ้ยไปแต่เขามีเฉียนเฉียนกินไหม
เลิศ
แต่เครื่องในมันใส่คู่นึงอะ
แสบไปหนีแสบไว้
โอ้เบิดเมี่ยงเหรอเมี่ยงขอนแก่นเลย
แต่หมักแล้วก็มา ใส่ทานรวด
ถ้าเชียร์นะเอาไปกันเลยนะสาม
หอบ
สามหอบบ่
โอ้ยเปิดอีหน่วยละตานกูตายไฟสูวันนี้แหละ
เอาจุดไฟก่อน
ตายไปเดี๋ยวป้าเอ้า นี่ไอ้เลี้ยงไม่สู้กินเลยเด็
เอาจุดถามหนิงมันกินเป็นว่า
ยาไอ้เลี้ยงไฟไหม
ไปมา ไปเอาว่างอยู่กับเตา
วันนี้เมนูอย่าง
ไก่อบเพียงครับ
ไปมาไฟมาวางเครื่องเลยอ่ะ
โอ้เพียงแล้วยาก
วางเครื่องบ่
แมนจะเคยนั่น
บ้านต้น
เหลืองสักน้อยนะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ทำ
ย่างหมักแล้วมาย่าง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ฟังฟังเปียก
หัวกู
ระวังผมเด้อ
กันไปได้ดิ ต้องเอาไปหลักจุดตั้งจุดเที่ยงเที่ยงหน้าแล้วเนาะ
นี่ไม่เอาท่านให้พ่อจะบาดทานมันเหมือนว่า บ่ถูกที่เขาด้วย ท่านบ้านแม่นี่
โอ้ยุ่งเลย
ยุ่งตายเป็นเปลืองเลย
เราก็มาลุ้นกันทั้งบ้านเลยนะคะ วันนี้ ลุ้นว่าจะได้กินไก่อบฟางไหม ย่านบ่มุมไก่ย่างสุพิตาอยู่นี่
ไก่ย่างกับไก่ต้ม
สุกกันเพียงพ่อสุกคือเรา
นั่นวะ อันนี้ไก่ย่างสุพิตานะคะ
สวยนี่เหลืองสวย
สวยมากเลย ขอบคุณพี่อ้ายนะคะทำให้กิน
เหลือง น่ากินมากเลย เหมือนไก่ย่างวิเชียรเลย
แบบบ้านๆนะคะ แบบใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ
ใส่ตะเกียบว่านวดด้วยลูกกับเกลือ เอาไฟข้างบ้านแค่เปิดอะไร
โอ้โห
หลอดข้างบ้านมันลูก
ต้องก็ต้องไปเปิดหุ่นแล้ว
เราต้องทำการ อบประชุมเพลิง3 รอบนะคะ
สงสัยจะได้กินไก่ย่างแค่
ไก่ไปเลยเวลากิน
อันนี้กินไส้ย่างอ่ะ
อันนี้ต้องย่างเขาจะเกลือ3 เกลือ
3 รอบไปกินเลย แล้วต้องไม่เจ๊เปี้ยงของกันเนอะ ไม่เจ๊เปี้ยงของเธอก่อน
จะมากระจกเลย
จกหางเคี้ยวหลด
ยืมเมื่อได้จาน ยืมเมื่อได้ น้องพอแล้วแล้ว
เต็ม
ขอไปเลยครับขอไปเลย
ไฟแรกผ่านไปค่ะหอบที่2นะคะ
ปอกระบาลเป็นสีเหลือง เอามาเป็นสีเหลืองมันเลยใส่เต็มแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ทำไมกันไม่ง่ายจะต้องใจใจลาย
ที่หอบหมดแล้ว
ไม่ง่ายจะจานต้อง
โอ้ยมาใหม่ดอกจาน
ผมไม่กินก็มาเตะ ดำ เรียบร้อย
คือทุกคนตื่นเต้นมาก
ทางนี้รับ
ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเพราะว่าเราไม่เคยทำไง คืออยากจะรู้ผลลัพธ์ไงว่ามันจะเป็นยังไง
เชื่อแหลก
กี่รอบแล้วเนี่ย
อันนี้รอบที่2
ไปเลย
หนูว่ามันน่าจะรอบ4นั่นแหละ
เนาะสามรอบมันสิสุกบ่
มันสุกกับลาบเลียดแล้วยี่ล่ะ
มันเหมือนจะไม่สุกอ่ะ
มันสุกกับลาบเลียดเลยแล้ว
ก็ลาบเลียดกินแล้วนะ
ใช่อีกก็ตาไม่รอด ตะบุญใจมันยังตำแต่ว่าน้ำซุปแซ่บด้วยเหรอ
เอ้ามันมีน้ำซุปด้วยเหรอ
ลูกขวดมันเลย ช่วงนี้มากินไก่กินน้ำซุปจ้ะ
อ๋อหม้อเราเนาะกินน้ำซุป
ใหม่เนาะ
ไก่ให้หมากินหมด ไก่นี่ให้หมากินเลย
พริกมันอันนั้นเนี่ย
พูดเลย เสียงมันตอดกระปิดปุ๊บมันอยากออก
เออได้ยิน รีบอก
ไก่ไม่อยากออก
ไก่วันไต
ไก่วันตาย
ดังปุก
มาเฮ็ดไก่อบเพียงครับ สูตรต้นตำรับ
จ้า
สมัยเคยรักไก่เขากินหมดแล้ว
แต่หน่อยๆบนวะ
มีอันก็เลยหน่อยแต่สมัยรักไก่เขาเคยหลายๆหมดแล้ว
ไก่ส่วน
รักของผู้ใดอ่ะ
ของเมจิโก้ครับ
มีตัวใหญ่เด้
อันไม่ยังโก้แล้วเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี่
แล้วมาอยู่แล้ว
รับแล้ว
มีโก้เรายังอยู่อยู่อาจารย์
อยู่เนาะหาเสียงเรา
เนาะ
เรานั่งของหมอที่เงี้ยเรามันตายอยู่
บอก มันก็จ้างเรา
ป่วยชื่อ
ผมว่าไหนบอกยังอยู่
ไก่ย่างเนี่ย
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยไปหอดนู่น
เราสติอันนั้นซื้อเราจำบ่ได้แล้ว อันนั้นแล้ว
บ้า เอางั้นเราจำมาได้ดอก
หอบเองเพื่อซุกไปหอบเที่ยงทำไมเด้อ
เบอร์แล้ว
เกียร์ก็แน่เกียร์ก็ก่อน
โน่น
มันเสียเกียร์นี่
เนี่ยอาจารย์เนี่ยที่เนี่ย
ถ้าหอบนี่บ่สุกเขาก็ต้องไปลักเฟี้ยงเขามาอีก
เนี่ยบ่ได้ไปลักไปขอเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่
เงี้ย
ขอเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่
แล้วห้อง
ห้องบอกเพิ่นแล้ว
แล้ว
จักรยานคนจักรยานคนไปถึงไปข้าไปยุ่งร้านหมด
ข้างใน กลัวข้างในมันจะไม่สุกอ่ะ
ลาบเลือดที่ล่ะ คือว่ากินลาบเลือด
สร้างมัน
แม่เลยจะไปเอาเข้าบ้านได้ปะ ไม่ไปม่วงร้านไง
แต่ว่าอย่างมันก็ออกมาละใหม่
เนาะ
ใหม่เร็วเลย
เพราะว่ามันอยู่ในปีบแม่สิบ่ใหม่ได้บอก แม่นมันเป็นแบบ โอ้ไหวจังซี่นะ
เป็นห่วง
เดี๋ยวมันเสียที่เปิดกันตอนมันจะออก
ต้ม
เออ
เอากูไม่ได้กินน้ำมัน
เอามาจากกลางเลย
ไก่ไก่มันตะไก่มัน
หัวเหม็นแล้วค่ะ
เสียงไก่ระเบิด
เสียงไก่มันอยากออก
แรงไก่เตะปีบดังป้องป้อง
ไอ้ว่าพี่บักน้าเสีย
บ่มี
เรียกไปบ้านเร็ว น้า
บ่มีบักนาว
ดูไส้ให้พี่ด้วยนะ
จะกินมันนอกใส่
ใส่กับไก่ ไก่ก็เป็นจังซี่วะ
ก็ชอบกินแห้งๆไง
แห้ง
เออ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมตลอดมันนั่นไหนประเทศไหนเปี้ยงบึ้มเลย
มันมี คนงานชอบกิน เครื่องในน่ากลัว
ชอบกินตับ
อันนี้มันไม่ใช่ตับ อันนี้มันอะไรไส้
ตับและไส้มันเป็นอะไรที่มันอยู่ใกล้กัน
ต้องมาเกลือเกลือ แล้วก็มาซอยๆเนาะ
เขาค่ายลูกเสือ แต่ว่าค่ายก็เหมือนเขาจะยึดขึ้นเลยกับพ่อจ๊ะ
สมุนก็มารอกินอ่ะ หิวแล้วเนี่ย
เล็บยาวแล้วเนี่ย
เอาให้มันกินได้ยังอ่ะ
อะไร
บ่ใหม่กินบ่ได้ละตอนนี้
น้ำแจ่วสมบะ ดูสมาชิกของเราสิคะ คือแต่ละคนมากองอยู่ที่นี่หมดเลย คือต้องการรู้ผลลัพธ์กันมากเลยกัน
ว่ามันใจใกล้แล้วมันจะกินแล้วเลย อ๋อมันเบิดเที่ยงหรอไหม
ดูชุดหนูก่อนดูชุดหนูก่อน
ไก่นิโก้หรือเปล่า
ดูชุดเจ้าของบ้านสิคะ แมทกันมากเลยลูกแมทมาก มันอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ มันอากาศหนาวมากเลย
เราจะมาคนไก่ย่างนี่แหละมั้ง
จะสุกไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าว่า
ส่วนไก่ย่างของหนูนะคะ แห้งแล้วค่ะสุกแล้วนะคะ ชิมก่อน
จนไม่เหลือเนื้อแล้วนะคะ
<laughs> ชิมกัน ใช่เลยแบบบ้านๆเลยนะคะ แบบสมัยตอนตาบัวเฮ็ดให้กินแต่เด็กหน่อยเลย แบบนี้แหละ วิเชียนก็วิเชียนเถอะ
มันสุกง่ายไปเรื่อยๆ
อร่อย
ใส่มาไว้ตรงนี้
อุ้ยเลย ตรงนี้เหรอ
มันคนละหลอดที่ว่ามันติดอยู่แบบไฟหลอดนี่แหละ เปิดตัว
ต้องไปเดินเป็นเซนเซอร์ ต้องคนงานพาจัง
เปิดติดหลอด
เอาไว้ตรงนี้
ไฟมันก็จะมาติดหลายหลอด
เป็นเซนเซอร์
นี่ไงเราก็ใช้อันนี้ไง จับ
บ่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอ
แล้วผาจุ่มน้ำแล้วเนาะ
เหรอ
นี่มันก็ไหมมือตายแล้วเนาะ
เหรอ
โอ้ปลาก็ไหม้มือสิ
ติดไฟ
ขึ้นมานี่
โอ้ ไม่ได้ฟัง
ฮ้อนสิจานต้อม โอ้
ใช้ผ้าไหมล่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ เป็นยังไง ฮึบ
ใหม่เลยวะ ใหม่เลย
อุ้ยไม่
หรือด
แดงเลยใหม่เลย
คอมัน
ข้อดำแต่ว่าตัวเหลือง
ตัวเหลืองอยู่
อืม
โอเคสุก
ได้อยู่ เดี๋ยวได้
เจ้าสั่งไม้ตะปีก
ไหนตะปีกกับหัว หัวก็บ่กินแต่ว่า
โอ้
เอาได้อยู่หรอก
สับเลย
อุ้ยมันได้น้ำอยู่
ยังเวลาคือไปสับ
โอเค
ลุกเยอะเนี่ย
ซุกจนเกินแล้วนี่
เกินแล้วว่าแล้วอ่ะหรือว่าเขาเอาสองหัวเอาสามหัว ในยูทูบเบิ่งมัน สามหอบเนาะอันนี้มันสี่หอบเลย
ที่หอบเลย
มันฉิววะ
บ่ล่ะ
บ่ไม่ได้หัน
บ่ขูน้ำออกปะ
น้ำออกอยู่
น้ำออกที่แซ่บน้ำแซ่บ
ซุป
หาเอียดที่ไข่ยังอยู่
มันหอมกลิ่นฟางหรือหอมหรือกลิ่นอะไรเนี่ย มันเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นปี๊บหรือเปล่าเนี่ย
ใส่บ่หนีบจัง
กิน
ใช่ไหม
กินที่หมัก
อ๋อโอเค เดี๋ยวไปเอาชามมา
น้ำซุปด้วย
ไม่ได้ขวดนะ
แก้วอันนี้ล่ะ
เอาอยู่แล้วมันห่อนเลย
ฝั่งนี้ไหม้เลยอ่ะ
หยิบเป็นตัวเลยบ่นี่เลย สุกแล้วนั่นตัวนี้ตัวเหมือนใหม่
ว้า
เกินสุกได้แหละ
เรื่องอะไรละจานต้อม
เอาส้อมไหม ส้อมอีกฝั่งหนึ่ง คนหนึ่งจับ
เอาอยู่นี่ที่นี่ กวนหลุดกวนหลุด
จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บ
หิวได้ไหมมันจะหล่นไหม
นี่ใช่ไหม
เอายังไงวะ
ลองนี่ก็ได้
นี่ไม่จับไว้
ลองหล่นนะจ๊ะ
ว่าหล่นแล้วมันติดเนาะปวด
ที่นี่เอาน้ำซุปมา โอ้น้ำซุปได้ไหม
ร้อนไหมล่ะ
เอาไว้ในนี่ มุดแล้วครับ
ทัดข้างบน
เอาอย่างกัน
น้ำซุป
เอาน้ำซุปบอกกัน
ถ่วงเบี้ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันต่างกันตรงไหนวะ กับไก่ย่าง
อันนี้คือปีก ปกติคนจะชอบกินปีกตรงนี้นะคะ แต่ว่า
ไม่
ไม่ค่ะกินไม่ได้
กินไม่ได้นะคะ
หัวกับไม่ อันนี้ก็กินไม่ได้
อุตส่าห์ลงทุนไปเป็นขาไก่สิ
เป็นอาหารของหลังอานไปนะคะ
ไป อันนี้เป็น
น้ำมันอะไม่เอาน้ำมัน
น้ำที่ใส่ไม่ก็จะ
นี่
ว่าเขากินน้ำมันด้วยเลยเนี่ย
ขามันขาต้นมันอยู่นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
ชิมเลยขาตุ้ย
ชิมก่อน ก็ไม่หอมนะ ก็ไม่หอมนะ
หอมปะ เนื้อมันเนาะ
ยังไงไม่รู้อ่ะบ่รู้อ่ะบ่รู้ว่ากินอบฟางมันเป็นยังไง จับอยู่ ถามว่าจับบอกอ่ะจับอยู่แต่สู้ไก่ย่างสุพิตาไม่ได้ค่ะ ของสุพิตาแซ่บกว่านะคะ
ไก่ย่างอร่อยกว่าไก่ย่าง
เดี๋ยวเรา ตำบักทั่วกันค่ะ โอเค ต้มไก่ค่ะ ยำ อันนี้ไก่อบฟางนะคะทุกคน อันนี้ ไก่ย่างค่ะ
ได้เวลากินแล้ว ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ห่อยังไปบ่
บ่ให้มันนั่งนี่ดอก